ท่านทั้งหลายครับ อนิพพานังปรมังสุขขัง พระนิพพานเป็น สุขอย่างยิ่งหรือเป็นสุข ที่ดีที่สุด เพราะพระนิพพานนั้น เป็น เครื่องมือที่จะดับ ความทุกข์ ได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นจึงถือว่าเป็นความ ความสุขที่ ดีที่สุด คนที่ถึงพระนิพพาน ก็ถือว่าสามารถที่จะดับความทุกข์ได้ คราวนี้เครื่องมือ หรือเส้นทางที่เราจะเดินไปหาพระนิพพานได้นั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงแสดง ไว้ หลายที่ หลายแห่ง อย่างเช่น ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ซึ่งถือว่าเป็น ปฐมเทศนาเทศกันแรก เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงถึง แนวทางที่ ไม่ควรประพฤติปฏิบัติแนวทางที่ไม่ควรยึดถือทเวเมภิกขเวอันตาปปิเตนะนะเสวิตภา ที่สุดสองส่วนที่บรรพชิตไม่ควรเสพก็คือกามสุขัลลิกานุโยค และก็อัตตกิลมัฏฐานุโยคแล้ว ก็ทรงแสดงต่อไปว่า เอเตเตภิกขเว อนุปคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา มัชฌิมาปฏิปทาปฏิทาปฏิทาทางทางสายกลางที่พระตถาคต ตรัสรู้แล้ว จักขุกรณีทำให้มีดวงตาญาณกรณีทำให้มีญาณ อุปัสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ นะ ย่อมเป็นไปเพื่อความ สงบระงับ เพื่อ ความรู้ยิ่ง เพื่อ ความตรัสรู้เพื่อพระนิพพาน นะ มัชฌิมาปฏิปทา คือข้อปฏิบัติสายกลางที่เข้าไม่ไม่ไม่คล้องแวะกับที่สุดสองส่วน ซึ่งตถาคตตรัสรู้แล้วย่อมเป็นไปเพื่อความ สงบระงับ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้เพื่อพระนิพพาน เพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นหลักปฏิบัติเพื่อให้ถึงพระนิพพานก็คือ มัชฌิมาปฏิปทา นะ เพราะฉะนั้นมัชฌิมาปฏิปทาก็คือ ที่ไม่ใช่ที่ไม่คล้องแวะกับ กามสุขาริการุโยค หย่อนเกินไปอัตตกิลมัฏฐานุโยคทรมานตัวเองตึงเกินไป ก็คือ การปฏิบัติที่เป็นสายกลาง พอการปฏิบัติที่เป็นสายกลางปุ๊บ เราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อ ข้อปฏิบัติสายกลางคืออะไร ก็คือ อริยมรรคมีองค์แปด นะ ก็คืออริยมรรคมีองค์แปด แม้แต่ ในคำพูดของพระสารีบุตรเถระ ที่ ตรัสบอก ตอบคำถามของ ชัมพุขาทกะปริพาชก ที่ยกให้ท่านทั้งหลายได้ฟังเมื่อวานว่า ปริพาชกถามว่าที่เรียกว่านิพพานนิพพานเนี่ย มันนิพพานเป็นยังไง พระสารีบุตรท่านก็ตอบว่า ความสิ้น ราคะความสิ้นโทสะความสิ้นโมหะ นั่นแหละคือ พระนิพพาน ปริพาชกก็ถามต่อไปว่า แล้วมรรคาหรือข้อปฏิบัติ ที่จะเป็นไป เพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานนั้น มีไหม พระสารีบุตรก็ตอบว่า มี คืออะไร พระสารีบุตรก็ตอบว่าคือ อริยมรรคมีองค์แปด อันเดียวกันหมดเลยใช่ไหม เออ พูดในบริบทที่ต่างกันแต่แท้ที่จริงก็คือ อันเดียวกันหมดเลย แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสถึงเรื่องของความ ของภัยที่ยิ่งใหญ่ ภัยที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของคนเราเนี่ย พระองค์ตรัสเรียกว่าอมาตาปุติกภัย นะ อมาอมาตาปุติกภัยก็คือภัยที่ ภัยอันตรายที่พ่อแม่กับลูกช่วยเหลือกันไม่ได้ ถ้าภัยที่ยังช่วยเหลือกันได้เราเรียกว่าสมาตาปุติกภัย บางคนคิดว่า ภัยธรรมชาติ ไฟไหม้ น้ำท่วมลมพายุอะไรต่างๆเนี่ยเป็น อมาตาปุติกภัยช่วยเหลือกันไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าภัยพวกนี้มันเป็นสมาตาปุติกภัยก็คือภัยที่ ยังมีโอกาสช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ ให้พ้นช่วยให้พ้นจากพยันตรายต่างๆได้ แต่ภัยที่เป็นอมาตาปุติกภัยก็คือภัยที่ช่วยเหลือกันไม่ได้จริงๆนั้น ก็คือ ความแก่ ความเจ็บ แล้วก็ความตาย ความแก่ความเจ็บความตายเนี่ย ลูกก็ช่วยเหลือพ่อแม่ไม่ได้ พ่อแม่ก็ช่วยเหลือ ลูกไม่ได้ พ่อแม่ที่ กำลังแก่ที่กำลังเจ็บหรือกำลังจะตาย ลูกแม้จะมีความรักพ่อรักแม่ขนาดไหน ก็ ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือพ่อแม่ได้ จะขอร้องจะต่อรองว่าขอให้ ข้าพเจ้าเนี่ย แก่แทนพ่อแทนแม่เจ็บแทนพ่อแทนแม่หรือตายแทนพ่อแทนแม่ก็ไม่ได้ ในขณะเดียวกันพ่อแม่แม้จะมีความ รักลูกมากขนาดไหนยอมสละชีวิตได้ จะต่อรองว่าขอให้ข้าพเจ้า แก่แทนลูกเจ็บแทนลูกตายแทนลูกก็ต่อรองไม่ได้ นะ เป็นภัยอันตรายที่เราทุกคนนั้นต้องพบต้องเจอ ไม่สามารถที่จะหนีได้ คนที่เกิดมาแล้วหนีไม่ได้ แม้พระพุทธองค์จะตรัสว่าเป็นภัยที่ยิ่งใหญ่ เป็นภัยที่ไม่มีใครสามารถที่จะหนีได้ แต่ก็ยังแสดงถึง เครื่องมือหรือยาที่จะ ทำให้ผ่านพ้น มหันตภัยนี้ไปได้ที่จะก้าวล่วงพ้นความแก่ความเจ็บความตายได้ นั่นก็คือ อริยมรรคมีองค์แปด เห็นไหมเหมือนกันหมดเลย ก็คืออริยมรรคมีองค์แปด เพราะฉะนั้น เราจะมองเห็นว่าหลักของหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็โยงไปที่เดียวกันหมดเลย เพราะฉะนั้นอริยมรรคมีองค์แปด ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรท่านจึงโยงกับ พระพุทธองค์ทรงยก ความจริงอันประเสริฐ หรือความจริงของพระอริยะก็คืออริยสัจขึ้นมาแสดง อริยสัจสี่ สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ทรงค้นพบแล้วก็นำทรงนำมาแสดง คืออะไร คือทุกขอริยสัจก็คืออริยสัจคือ คือทุกข์ นะ ตัวทุกข์ ตัวปัญหา ทุกขสมุทัยอริยสัจก็คืออริยสัจก็คือต้นเหตุของความทุกข์ ทุกขนิโรทุกขนิโรธอริยสัจ ก็คืออริยสัจก็คือความ ดับทุกข์ได้คือนิโรธ นะ แล้วก็สุดท้ายก็คือทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ อริยสัจก็คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เนี่ย ที่เราเรียกกันสั้นๆว่ามรรค คำว่ามรรคมาจากไหนนะ ทั้งทั้งที่พระบาลีท่านใช้คำว่าทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ทำไมเราติดปากว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ก็เพราะทุกขนิโรธคามินีปฏิปทามันมาจากมันคืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง เราจึงเรียกว่ามรรคมรรค มรรคก็คือหนทางมรรคก็คือเส้นทางมรรคก็คือมรรคาที่จะนำไปสู่ การ ดับทุกข์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงให้ชาวโลกได้เห็นในหลักของอริยสัจซึ่งไม่มีซึ่งไม่เคยมีใครนำมาพูดก็คือ เรื่องของ ความทุกข์เรื่องของ ต้นเหตุของความทุกข์ เรื่องเรื่องของ การดับทุกข์ได้เรื่องของวิธีการ ที่จะ ดับทุกข์ ทุกข์ในความหมายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็คือนับตั้งแต่ ชาติปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความ ความเกิดเป็นทุกข์ชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ โสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา ความโศก ความพิไรรำพัน ความทุกข์กายทุกข์ใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์ อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโข การอยู่ร่วมกับคนที่ไม่รักก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุกโขความพลัดพรากจาก สิ่งที่รักจากคนรักก็เป็นทุกข์ ยัมปิฉังนรปยัมปิฉังนรปฏิตัมปิทุกขัง ปรารถนาสิ่งใดหวังสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ สังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาโดยรวบยอด อุปาทานขันธ์ห้าขันธ์ห้าที่เรายึดนี่แหละเป็นทุกข์ ถ้าไม่มีขันธ์ห้า ให้เรายึดถือยึดติดอยู่เนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย มันก็ไม่มีทุกข์ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นที่ตั้งแห่ง ความทุกข์ทั้งสิ้น บางคนอาจจะมองว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ทรง สอนให้คนเหล่านั้น มองแต่เรื่องของสิ่งที่ไม่ดี มองแต่ความทุกข์ แต่แท้ที่จริงนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประสงค์จะให้คนเหล่านั้นได้พิจารณาถึงความเป็นจริง ทุกข์นั้นมีไว้เพื่อ กำหนดรู้ รู้ตามความเป็นจริง ไม่ได้ ให้เรานั้นไป มีความรู้สึกไปเป็นทุกข์ แต่กำหนดรู้ นะ นี่คือหน้าที่ที่จะพึงปฏิบัติต่อต่อทุกข์ พอทรงแสดงสิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์เนี่ย คือพูดง่ายๆว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคนเราเนี่ยมันเป็นความทุกข์ทั้งนั้นแหละ เหมือนอย่างที่ ภิกษุณีรูปหนึ่งท่านพูด ท่านบอกว่า ทุกขังติตติ เวติจา นะ ทุกเท่านั้นเกิดขึ้น ทุกเท่านั้นตั้งอยู่ ทุกเท่านั้นดับไป นานยตระทุกขังนิโรธติ นานยตระทุกขัง นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิด นอกจากทุกข์ ไม่มีอะไรดับ นะ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความทุกข์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเรากำหนดรู้ความทุกข์เนี่ย รู้ว่าอันนี้ก็เป็นทุกข์อันนี้ก็เป็นทุกข์ เพื่อ ให้เราได้ ตระหนักได้ใส่ใจ ได้เกิดความ ระแวดระวังเกิดความไม่ประมาท พอเรามองไปส่วนอื่นที่พระพุทธเจ้าสอนเนี่ย แม้แต่คำสอนสุดท้ายปัจฉิมโอวาทพระพุทธเจ้าก็สอนว่าวยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดวยธรรมาสังขาราคืออะไร ทุกข์ครับ ตรัสถึงสังขารที่มันเสื่อมที่มันแตกสลายมันไม่เที่ยงมันเป็นอนิจจัง นั่นคือให้เห็นความทุกข์ให้รู้ความทุกข์เพื่ออะไร อัปปมาเทนะสัมปาทิถะเพื่อเราจะได้ไม่ประมาท นะ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่ตรัสเนี่ย ตรัสเพื่อให้เห็นถึง ความจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิต ของคนเรา แล้วก็แนวทางที่มันจะพ้นไป หรือแม้แต่อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปจิตวานิรุชันติ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทเวธัมมิโนมีความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปจิตวานิรุชันติเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบสังขารเหล่านั้นเป็นสุข เห็นไหมจะพูดถึงเรื่องการ ความเป็นอนิจจังแล้วก็พูดถึง ความสุขที่แท้จริงก็คือ พระนิพพาน เพราะฉะนั้นคือหลักของอริยสัจก็คือแสดงให้เห็นถึงเรื่องของความทุกข์ทั้งสิ้น สิ่งที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์คืออะไร ก็คือ ตัณหา นะ กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา นี่คือต้นเหตุของความ ต้นเหตุของความทุกข์ เพราะฉะนั้นการที่จะดับทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง ก็ต้อง ดับตัณหา <coughs> นะโยงเข้าหากันใช่ไหม ดับตัณหา ดับตัณหาได้ ก็เท่ากับ กำจัดทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง คนที่ถึงนิโรธดับตัณหาได้คือใครอ่ะ พระอรหันต์นะครับ นั่นคือพระนิพพานท่านที่ถึงพระนิพพาน นะ นิพพานก็คือดับ กองกิเลสดับกองทุกข์ได้ทั้งมวล นั่นคือ นิโรธ คราวนี้เครื่องมือที่จะ ทำให้ถึงนิโรธถึงพระนิพพานดับ กิเลสตัณหาดับทุกข์ได้ทั้งมวลได้ก็คือ อริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย นะ เออ โยงมาหมดเราก็จะเห็นว่าอ๋อ เพราะฉะนั้นหลักก็หลักปฏิบัติในทางพระศาสนาจริงๆก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนี่เองเป็นพระเอก เป็นยา สำเร็จรูปที่ใช้รักษาทุกสิ่งทุกอย่าง แม้จะตรัสในบริบทที่ต่างกันแต่เมื่อโยงเข้ามาก็คือ อริยมรรคมีองค์แปด เพราะฉะนั้นอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย เราจะพูดกันอริยมรรคมีองค์แปดไม่พูดว่า มรรคแปดนะ คือทั้งเป็นองค์ประกอบ นะครับเป็นองค์ประกอบเหมือนเครื่องมือ จะแยกชิ้นส่วนส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้ ต้องทั้งองค์ นะเหมือนองค์อุโบสถเหมือนองค์อะไรเนี่ยต้องเป็นองค์ต้องเป็นองค์ประกอบ ทั้งแปดชิ้นทั้งแปดส่วน จึงเป็นอริยมรรคมีองค์แปดจึงสามารถที่จะเป็นยากำจัด ความทุกข์เป็นยากำจัด ความตาย ความแก่ความเจ็บความตาย เป็นยาเป็นยาที่จะทำให้ถึงเป็นหนทางที่จะทำให้ถึงพระนิพพานได้ นะครับ เอาละเดี๋ยวค่อยมาพูดต่ออริยมรรคมีองค์แปดมีอะไรบ้างนะครับเอาวันนี้ขอถวายเพียงแค่นี้ครับ